กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ มือถือ เปิดอินเทอร์เน็ตไม่ขึ้นนะครับ มือถือเปิดอินเทอร์เน็ตไม่ขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วอินเทอร์เน็ตไม่ขึ้นนะครับ เป็น เห็นแต่เสาสัญญาณนะครับ แต่อินเทอร์เน็ต ไม่มา สี่จี สามจี หรือไม่มีลูกศรวิ่งนะครับ ก็คือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ สมัครอินเทอร์เน็ตเรียบร้อย แต่เปิดเน็ตไม่ได้นะครับ เปิดเน็ตไม่ขึ้นเพราะอะไรนะครับ เราสมัครแล้วเราเติมเงินแล้วทำทุกอย่างแล้ว เน็ตก็ยังไม่ขึ้นอีกนะครับ อ่า นายช่างจนมีวิธีแก้เบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปเปิด อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ต อย่างไรนะครับ นายช่างจนจะแนะนำคือว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สมัครอินเทอร์เน็ตแล้วแต่เปิดสัญญาณเน็ตไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่การตั้งค่าก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่า ระบบไร้สายและเครือข่ายนะครับ ระบบไร้สาย และเครือข่ายนะครับ กดเข้าไปนะครับที่ระบบไร้สายและเครือข่ายนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเจอคำว่า อ่า จะเจอคำว่าการใช้ข้อมูลอ่า กดเข้าไปที่การใช้ข้อมูลก่อนเลยนะครับ ถ้ากดเข้ามาที่การใช้ข้อมูลนะครับ มันจะมีโปรแกรมประหยัดข้อมูลนะครับ การเข้าถึงเครือข่าย อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้เราปิดไว้นะครับ ปิดการประหยัดข้อมูลอัจฉริยะนี้นะครับ ปิดเพราะอะไรนะครับ บางทีมันจะปิดปิดเปิดเปิดนะครับ หรือเน็ตจะวิ่งได้ได้บ้าง หรือมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆปิดโปรแกรมประหยัดข้อมูลอัจฉริยะตัวนี้ไว้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็แบ็กกลับไปนะครับ ต่อไปนะครับ ให้มาที่ การจัดการซิมคู่นะครับ ถ้าใครใส่สองซิมให้มาตรงนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่ใส่สองซิม ให้เว้นตรงนี้ไปนะครับ อ่ะ นายช่างจนจะพูดถึง ซิมคู่นะครับ ซิมคู่ อ่ะ แล้วเราก็มาดูว่า ข้อมูลมือถือนะครับ ค่าเริ่มต้นนี้ ใช้ซิมหนึ่งหรือซิมสอง อ่า บางคนอาจจะสมัครซิมหนึ่งนะครับ แต่ไปเปิดซิมสอง เน็ตก็ไม่มา เพราะว่าซิมสองเราไม่ได้สมัครเน็ตนะครับ บางคนอาจจะ สลับกันอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเปิดข้อมูลมือถือให้ตรงกับซิมที่เรา สมัครเน็ตนะครับ อ่ะ พอทำตามแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับทำตามแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราเลื่อน หัวลงมานะครับ เลื่อนหัวลงมาเลยนะครับจะมีคำว่าข้อมูลมือถือนะครับเปิดที่ข้อมูลมือถือนะครับ ถ้าเปิดแล้วยังไม่ได้อีกนะครับทำแบบนี้แล้วยังไม่ได้อีกนะครับให้รีสตาร์ทเครื่องครั้งหนึ่งแล้วเปิดมาใหม่นะครับ ถ้าเปิดมาใหม่แล้วยังไม่ได้อีกนะครับ ต้องไปอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เราปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้นั่นเองนะครับ เราปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้นะครับโดยไม่รู้ตัวหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเครือข่ายนะครับ หรือทางเครือข่ายได้ สลับไป ให้ซิมของเราไม่สามารถใช้เน็ตก็คือบางทีอาจจะใช้เน็ตเกินหรือตัดยอดเน็ตไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้ ซิมของเราโดนตัดการเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตไปนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ อยากเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่ โทรศัพท์ของเรานะครับนี่นะครับรูปโทรศัพท์นี้นะครับกดเข้าไปนะครับที่รูปโทรศัพท์นะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าใคร ใช้เครือข่าย ais วัน ทู Call นะครับถ้าใครใช้เครือข่าย ais วัน ทู Call อยากจะเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตกดอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับใครที่ใช้ วัน ทู Call นะครับย้ำ วัน ทู Call นะครับ ให้กดดอกจันนะครับหนึ่ง สอง เก้า นะครับแล้วก็ดอกจันสอง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับย้ำอีกทีนะครับอยากใช้งานเปิดอยากใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับอยากเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตสำหรับเครือข่าย ais วัน ทู Call นะครับให้กดดอกจันหนึ่งสองเก้านะครับดอกจันสองแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็รอประมาณสักสิบวินาทีนะครับให้เรารีสตาร์ทเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับเน็ตของเราก็จะกลับมาใช้งานได้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับใครที่ใช้ ดี แท็ก บ้างล่ะอยากเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตทำอย่างไรนะครับสำหรับ ดี แท็ก นะครับ กดดอกจันนะครับหนึ่งศูนย์สี่นะครับดอกจัน เจ็ดหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับสำหรับใครที่ใช้ ดี แท็ก นะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตให้กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับถ้าใครที่ใช้ ดี แท็ก นะครับต่อไปนะครับถ้าใครที่ใช้ True Move บ้างนะครับ True Move ให้กด ดอกจันหนึ่ หนึ่งสาม นะครับ กดดอกจัน หนึ่งหนึ่งสาม ดอกจันสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ถ้าใครที่ใช้มือถือ True Move นะครับ ให้กดดอกจันหนึ่งหนึ่งสาม ดอกจันสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ อ่า เอาสุดท้ายนะครับ ถ้าใครที่ใช้ My by Cat นะครับ ถ้าใครที่ใช้ ซิม My by Cat นะครับ ให้กดดอกจัน นะครับ ดอกจันหนึ่งสองเก้านะครับ ดอกจันหนึ่งสองเก้า แล้วก็ดอกจันสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับสำหรับใครที่ใช้ My by Cat นะครับอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับใครที่ เปิดอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ เปิดสัญญาณเน็ตไม่ขึ้นเน็ตไม่มานะครับ ก็ลองทำตามวิธีนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ หรืออาจจะส่งข้อความนะครับ ไปหานายช่างจนที่ Facebook นายช่างจนนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ นายช่างจนก็จะพยายามตอบให้นะครับสำหรับใครที่นายช่างจนไม่ได้ตอบคำถามให้ ไม่ได้ตอบปัญหาให้นะครับ นายช่างจนก็ขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์เยอะจริงๆนะครับสำหรับ Facebook นะครับ Facebook หรือ YouTube นะครับ ที่นายช่างจนตอบช้านะครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ นายช่างจนตอบไม่ทันบางคนก็ตอบบ้าง ไม่ตอบบ้างข้ามบ้าง นายช่างจน ไม่สามารถตอบให้ได้ทุกคนนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ นายช่างจนก็ขอประทานอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ